สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อๆนะคะ จะพาเด็กๆ ขับรถเล่นนะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยรถคนมาด้วยนะ โอเค พอดีมีคนมานะคะ ไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าจับไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ใช่ไหมพี่เมอร์ โอเคโอเค เจชีโอเค เจชีอยู่กับพ่อพ่อเขา โอเค โอเค สวย ไป
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
ขึ้นรถเด้อขึ้นรถเด้อ ไปแล้ว เดี๋ยวไปชมตอนขึ้นรถเลยค่ะ
ถอยก่อน
ขึ้นรถขึ้นรถใครจะขึ้นนะ ระวังตีนนะลูกอึ๊บโอ้ย โอ้ยอ้วนอ้วนขึ้นไม่ได้ ยกตูดหนูหน่อย <laughs> โอเค ไปแม่ประกบหลังเอง ไปพี่มา โอเค โอเค เฮ้ยพ่อจะไปเที่ยวไหนวะพาไปเที่ยวไหนวะ ดูซิดูซิไหนซัมเมอร์ชิต้าดีใจขนาดไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่าแล้วนะครับ อ่าแล้วนะครับโอ้โหความตื่นเต้นของเขา <laughs> มันอาจจะเสียงแบบ อ่าเสียงลมเข้ามาใส่โทรศัพท์ด้วยนะคะแต่ว่า ไม่เป็นไรเนาะก็น่าจะฟังกันรู้เรื่องอยู่ตอนนี้เด็กๆดีใจมากนะคะดู ดูหางอันใหญ่ หางใหญ่ๆของเขาสิครับโอ้โหหางใหญ่ๆหางใหญ่ๆของเขาสิครับ <laughs> ธรรมดาที่ไหนซัมเมอร์ โอ้โหโอ้โห อันนี้นะคะชีต้าคนสวยอันนี้ก็ซัมเมอร์อ่าอ่าอ่า เบาได้เบาลูก <laughs> โคงเคงนิดนึงนะคะเพราะเพราะพอดีทาง ถนนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขายังไม่ได้ทำถนนคอนกรีตนะคะมันยังเป็นทางแบบ ทางดินเฉยๆ นี่อ๋ออ๋ออ๋อ แม่จะต้องประกบหลังนะคะเพราะว่ากลัวแบบเออ ลูกๆนะคะโอ้โอ้ ชอบงับนะคะชอบงับใบไม้ อันนี้นะคะดูจังหวะนี้นะคะรู้จังหวะนี้นะคะถ้าเห็นโอ้น่าจะมีใกล้แล้วแหละพี่เมื่อไม่น่าจะใกล้แต่พ่อแบบโอ้โห พาลูกแบบ ขับแบบอือหืออ้าวลูกมันก็ตั้งใจมากเลย และนี่นะคะก็คือเพื่อนบ้านของเรา <laughs> โอเคโอเค โอ้โหโอ้โห โอ้โห อันนี้แม่ยืน พาเด็กๆมาแล้วมาแล้ว อะไรครับ ไอชิต้าโอ้สุดสวยดูถนนหนทางสิคะ ทางไปหน้าชัดๆกระทางเป็นกระทางเป็นหน้าอีหลีเลย <laughs> นี่ โอ้พ่อพาไปไหนวะ ตื่นเต้นไหมชิต้าตื่นเต้นไหมคะโอ้ยไม่ตื่นเต้นเลย ชิต้าซัมเมอร์ซัมเมอร์ตื่นเต้นไหมลูก โอ้เท่นะวะ เท่นะวะ นะ <laughs> เอาพ่อไปท้าไปใส่วะ อันนี้โอ้ โอเค ฝากพี่ๆนะคะติดตามรับชมนะคะคลิปเด็กๆที่ช่อง Jacob Maya ด้วยนะคะ มันจะคงเคงนิดนึงนะคะเด็กๆคือเขาไม่ค่อยสนใจแม่แล้วนะคะเขาสนใจที่ ถนนมากกว่าเพราะเขาตื่นเต้นนะคะกับสิ่งใหม่ๆที่เขาเจอนี่เป็นไงล่ะ ไหนไอ้ไงฮะ โอเคไหมพี่มา <laughs> ไม่ได้สนใจเลย นี่คือกันเนี่ย ไปแล้ว อ่ะ งั้นฝากช่องด้วยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวพวกเราขับรถเล่นก่อนนะคะมันจะคงเคงนิดนึงเดี๋ยวพบกันที่คลิปหน้าละกันค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ พี่ชีจ๋าสวัสดีค่ะโอเคโอเคโอ้ไม่สนใจแม่เลย